สวัสดีครับเจมส์ครับ
วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานบุญช่วงเช้ากันนะครับ เป็นงานบุญหน้าฝนนะ บอกเลยว่าเย็นเจี๊ยบ งานบุญที่มีหมอลำด้วยหน้าฝนเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานบุญหน้าฝนกันเลยนะ ได้ยินแม่บอกว่าตอนเช้าเนี่ยเขามีโรงทานกันด้วยนะครับ ก็คือแจกพวกกับข้าวขนมอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็สายมาก็มีหมอลำเนี่ยครับที่เรามากัน ซึ่งผมก็มาไม่ทันตอนเช้านะ ซึ่งเวลาที่ผมมาวัดเนี่ยก็คือตอนบ่ายแล้วนะครับ
มาถึงวัดก็เจอพวกเด็กๆยืนเล่นอยู่หน้าประตูนะครับ ก็เลยแวะทักทายกันสักหน่อยนะ ลูกน้องนะครับ แวะทักทายลูกน้อง <laughs> เด็กเดินตามยังกับหัวหน้ามาเฟียนะ หัวหน้าเด็กน้อยก็ยังแบบนี้แหละครับ <laughs> เอาที่จริงก่อนออกมาผมก็ไม่คิดว่าที่วัดจะมีคนเยอะนะครับ หรือว่ามีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ก็ตกหนักสลับกับฝนตกปล่อยๆนะ ก็เลยคิดว่าที่วัดไม่น่าจะมีคนเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ผิดคาดนะที่วัดคนเยอะผิดคาดนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ถอยแล้วนะถึงฝนจะตก พวกเด็กๆก็ไม่ถอยเหมือนกันนะครับ มาเล่นเครื่องเล่นมาซื้อของกินนี่ก็คือเล่นตากฝนเลยนะ เห็นแล้วหนาวแทนเลย ก็อย่างที่ว่าแหละครับ งานวัดมันไม่ได้มีทุกวันเนาะ นานๆมีทีก็จัดหนักไปเลย รถของกินที่มาขายวันนี้ก็มีเป็นสิบคันเลยนะครับ ก็มีพวกลูกชิ้นเคฟ แล้วก็ขนมถังแตกนะครับ ร้านขายน้ำอัดลมอะไรอย่างนี้ก็มีนะ แล้วก็มีร้านระบายสีด้วย อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์นะ เด็กๆชอบมาก นั่งมาระบายสีกันเต็มเลย การที่ฝนตกปล่อยๆแบบนี้ก็ไม่แย่นะครับ ถ้าเทียบกับหน้าร้อนนะ และแดดตอนกลางวันตอนเที่ยงเนี่ยก็คือแบบโหดจัดนะ <laughs> หน้าไหม้กันไปข้างหนึ่งเลยนะครับ เอามาเทียบกับตอนฝนตกปล่อยๆแบบนี้ก็คือดีไปเลยนะครับ หน้าฝน เดินไปเดินมาก็หิวน้ำครับ หาน้ำอะไรกินสักหน่อยดีกว่านะ หมุนไปหมุนมาก็เปิดไม่ออกครับ ไม่รู้ว่าไม่มีแรงหรือมือลื่นนะแน่นะ <laughs> เดี๋ยวจะจับสองมือก่อนนะ เปิด เปิดไม่ออก เออ ลื่นมันลื่น แวะมาดูมุมเครื่องเล่นกันบ้างครับ ก็เครื่องเล่นที่เด็กน้อยเล่นก็มีโต๊ะสปริงนะ ก็หลักๆก็มีแค่โต๊ะสปริงนี่แหละนะครับ แล้วก็มีระบายสี แค่นั้นเอง เพราะว่า <laughs> ฝนตกนะ ผมว่าเพราะฝนตกนี่แหละเครื่องเล่นก็เลยไม่เยอะนะครับ ปกติจะมีบ้านลมด้วยนะครับ แต่คงเพราะฝนตกเขาก็เลยไม่มาตั้งกันนะ มาดูมุมหน้าเวทีกันบ้างครับ หมอลำเนี่ยก็ไม่กลัวเปียกนะครับ เพราะว่าเจ้าภาพเอาเต็นท์ขึ้นไปกางให้บนเวทีเลยนะ มีแต่คนที่เต้นอยู่ด้านล่างนะครับที่เปียกฝน ถ้าเป็นหมอลำแล้วบ้านนี้สู้ตายครับ มาดูลุงคนนี้กันบ้างครับ สงสัยแกยืนนานแล้วนะ นั่งเซิงเอาเลยนะ สงสัยยืนไม่ไหวแล้วครับ ปวดขา ปล่อยเด็กๆเต้นหน้าเวทีไปแทนแล้วกันนะ ส่วนเด็กน้อยนี่ก็สู้ตายครับ มักคักกับหมอลำนี่ น้องคนนี้บอกว่าพี่พี่ตีลังกาโชว์เสยนะ ของร้อนๆกับหน้าฝนนี่มันเป็นของคู่กันครับนี่ลูกชิ้นขายดีมากนะ ก็มีทั้งลูกชิ้นนึ่งลูกชิ้นทอดนะครับมีให้เลือกกิน <laughs> ลูกชิ้นหลายรูปแบบนะ ถ้าถามผมว่าลูกชิ้นอะไรอร่อยที่สุดนะผมชอบลูกชิ้นปลานะครับ ทอดกรอบๆฟูๆนะอร่อยมากไส้กรอกอีสานก็อร่อยไม่แพ้กันนะครับยิ่งหน้าฝนอากาศเย็นๆแบบนี้นะคือแซ่บหลาย ก็มีไก่ทอดญี่ปุ่นด้วยนะครับที่มาขายกันวันนี้นะ เครื่องดื่มเย็นๆก็มีนะกินเข้าไปนี่ขนลุกเลยนะ ยิ่งฝนตกด้วยละ <laughs> อากาศเย็นคูณสองครับ เด็กๆที่มาเล่นเครื่องเล่นก็เล่นตากฝนแล้วก็หิวนะครับหนาวด้วยนะก็เลยมาซื้อลูกชิ้นร้อนๆกินนะครับ พามาดูของที่เพื่อนๆน่าจะเคยเล่นกันทุกคนแล้วครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะก็คือนี่เลยเขาเรียกว่าอะไรอะที่เป่าฟองใช่ไหม <laughs> ผมเรียกชื่อมันไม่ถูกนะ
ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยผ่านมือมาบ้างแล้วครับ
เป็นของง่ายๆที่ไม่มีอะไรซับซ้อนนะแค่เป่าแล้วมันมีฟองออกมานะแค่นั้นก็สนุกละ มันก็มีบางเวลานะครับที่ผมชอบไปคลุกคลีอยู่กับพวกเด็กน้อยนะ มันทำให้ยังไงอะรู้สึกเหมือนตอนเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะนะ อยู่กับเด็กๆก็ผ่อนคลายดีนะครับผมชอบแบบฟีลแบบนั้นนะ ก็คือมันไม่ค่อยพูดเรื่องชาวบ้านให้กันฟังอะนะไม่เหมือนผู้ใหญ่นะ อยู่กับผู้ใหญ่ในส่วนมากจะพูดแต่เรื่องคนอื่นให้กันฟังนะครับไม่นินทาคนนั้นก็นินทาคนนี้นะซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> ชอบไปคลุกคลีอยู่กับพวกเด็กๆมากกว่านะ สำหรับบางคนการพูดเรื่องชาวบ้านก็อาจจะเป็นเรื่องผ่อนคลายก็ได้นะครับเป็นงานอดิเรกอะไรแบบนี้นะ แล้วก็หลังจากที่อยู่ที่งานมาสักประมาณเกือบหนึ่งชั่วประมาณหนึ่งชั่วโมงได้แล้วนะครับก็ดูทีท่าแล้วฝนไม่น่าจะหยุดตกง่ายๆนะผมก็เลยว่าเออกลับก่อนดีกว่านะเพราะว่าหมอลำเขาก็คงจะเลิกตอนเย็นนู่นเลยนะครับ สี่ห้าโมงเย็นนะ ซึ่งเราก็คงอยู่จนงานจบไม่ได้นะก็คือปล่อยให้ คนเซิ้งหน้าฮ้านกันต่อไปแล้วกันนะเราก็กลับบ้านกันก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าฝนตกแรงมากเลยนะตอนผมกลับนี่ก็เปียกทั้งตัวเลยนะ ก็ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับถ้ามีคนดูจนจบนะก็ขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้คอนเทนต์ที่ทำอยู่ก็ยังจับลู่ทางอะไรไม่ได้นะไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะ <laughs> รู้สึกสับสนกับตัวเองนิดหน่อยนะครับที่มีคนติดตามและให้กำลังใจกันอยู่ก็ขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย